วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเราจัดเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ เป็นซุ้มทางเข้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ทางเข้านะครับ อันนี้เราก็ใช้โครงเหล็กนะครับ ในการเป็นโครงสร้างนะครับ ตั้งโครงสร้างขึ้นก็นี่แหละครับ ใส่ตะข่ายกันนะครับ ด้านบน ทีนี้เราก็ต้องการที่จะให้สวยงามนะครับ เราก็ใส่ไฟไปด้วยนะครับ เป็นไฟเส้นเล็กๆนะครับ ห้อยอยู่ อันนี้เราก็แขวนดอกฮิสทีเรียนะครับ เป็นดอกไม้ปลอมนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ แขวนเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ แขวนดอกไม้ ส่วนด้านล่างนะครับ เราก็ใช้ต้นไม้จริงนะครับ ปิด เป็นแก้วด่างนะครับ ปิดด้านล่าง นี่เลยก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศในการทำซุ้มอุโมงค์ดอกไม้นะครับ เป็นซุ้มสำหรับทางเข้างาน เป็นการจัดตกแต่งสถานที่นะครับ ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังแขวนดอกไม้กันอยู่นะครับ แขวนดอกไม้ แขวนให้เต็มเลยนะครับ อุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์ที่สำหรับเดินลอดนะครับ เดินทางเข้างานนะครับ ก็ขนาดของอุโมงค์ก็ 3 คูณ 6 เมตรนะครับ นี่ครับ ด้านล่างเราก็ใช้ต้นไม้จริงในการปิดช่องว่างนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม นี่ครับ เป็นดอกไม้สวยๆ นำทุกคนมารับชมความสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็แขวนดอกไม้นะครับ แขวนไปให้เต็มเลยนะครับ ก็จะเกิดความสวยงาม นี่ครับ ตอนนี้ก็แขวนดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับ มีความสวยงาม นี่ครับ ก็จะมีดอกไม้สีฟ้า สีม่วง สีชมพูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ